เขมรทำไม่เลิกค่ะ พบไฟรถยนต์ มุ่งหน้าใกล้ภูมะเขือ คาดเสริมกำลังทัพไทยจ่อปืนพร้อมยิงสวนทันทีค่ะ หลังจากที่ทั้งฝ่ายไทยและกัมพูชามีการถอนอาวุธหนัก ล่าสุดพบความเคลื่อนไหว เจอแสงไฟปริศนาใกล้ฐานภูมะเขือ ทหารไทยจับตารอคำสั่งสวนทันทีค่ะ หลังจากที่กระทรวงกลาโหมกัมพูชารายงานค่ะ ว่ากองทัพบกกัมพูชาถอนปืนใหญ่อัตราจร เอส เอช หนึ่ง ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มม พร้อมด้วยรถยิงจรวดหลายลำกล้อง ไทป์ เก้าสิบ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มม ออกจากแนวหน้าในฝั่งอุดรมีชัยค่ะ ซึ่งเป็นข้อตกลงการถอนอาวุธหนัก ระหว่างกองทัพกัมพูชาและไทยในระยะที่หนึ่งค่ะ โดยจะขนย้ายอาวุธออกจากพื้นที่ชายแดนที่มีข้อพิพาทของทั้งสองประเทศ เพื่อนำกลับไปยังฐานที่ตั้งเดิมค่ะ สำหรับการเตรียมถอนอาวุธหนักออกจากชายแดนครั้งนี้นะคะ ดำเนินการภายใต้การสังเกตการณ์และตรวจสอบยืนยันโดยคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียน เช่นเดียวกับสื่อกัมพูชาค่ะ รายงานว่าการถอนอาวุธหนักของกองทัพกัมพูชาออกจากพื้นที่ชายแดนกลับไปยังฐานที่ตั้งเดิม ซึ่งถือเป็นระยะที่หนึ่งของแผนการปฏิบัติที่ได้ประสานงานกับกองทัพของไทย กระบวนการนี้กำลังดำเนินการตามแนวชายแดนที่ปราสาทพระวิหารและอุดรมีชัยค่ะ การถอนอาวุธหนักระยะที่หนึ่ง ซึ่งคณะกรรมการชายแดนภูมิภาคหรือ อาร์ บี ซี ตกลงร่วมกันสำหรับกองทัพกัมพูชาและไทย มีกำหนดเริ่มต้นอย่างเป็นทางการในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ระยะแรกนี้มุ่งเน้นไปที่การถอนอาวุธประเภท เอ โดยเฉพาะเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง โดยเป็นการเคลื่อนย้ายอาวุธหนักเหล่านี้จากพื้นที่ชายแดนที่เป็นข้อพิพาทกลับไปยังฐานที่ตั้งเดิมของแต่ละพื้นที่ กำลังดำเนินการภายใต้การสังเกตการณ์และการตรวจสอบของทีมผู้สังเกตการณ์อย่างอาเซียน เอ โอ ที ค่ะ ล่าสุดมีการรายงานสถานการณ์บริเวณชายแดนเมื่อคืนที่ผ่านมาว่ากัมพูชามีการเคลื่อนไหวพบรถยนต์ขับไปที่บริเวณชายแดนกลางดึกค่ะ โดยทางเพจจ่าไอ้ทัพฟ้าได้โพสต์ภาพพร้อมกับคลิประบุว่าเมื่อสักครู่ สี่ พฤศจิกายน ตรวจพบแสงไฟรถยนต์หนึ่งคัน วิ่งจากบ้านหลังคาแดงไปช่องโดนเอา ทิศตะวันตกภูมะเขือ คาดการเหมือนคนอะไรสักอย่างค่ะ เข้าไปเติมฐาน มันชอบเดินทางชอบทำอะไรกลางคืน มันคงคิดว่าเราจะไม่มองเห็นมั้ง รอคำสั่งจากผู้ใหญ่เอาไงเอากัน เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ พลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบก กล่าวถึงการถอนอาวุธที่เป็นอาวุธยิงระยะไกลค่ะ ออกจากพื้นที่ชายแดนก่อนว่า เพราะเป็นอาวุธที่ทำให้เกิดผลกระทบต่อทรัพย์ของพี่น้องประชาชนคนไทย เมื่อถามถึงข้อกังวลของประชาชนค่ะ ในการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ออกจากพื้นที่ชายแดน ว่าหากเกิดเหตุความไม่สงบจะสามารถดูแลป้องกันชายแดนได้หรือไม่ พลตรีวินไทยนะคะ กล่าวว่ากำลังทหารตามแนวชายแดนยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ เพียงแค่เป็นการถอนอาวุธและระบบยิงบางส่วนเท่านั้นค่ะ อาวุธยิงสนับสนุนในระยะใกล้ ที่ใช้ปกป้องอธิปไตยของแต่ละหน่วยยังคงมีอยู่ค่ะ เรื่องนี้มีการแจ้งชาวบ้าน และมีการประสานอย่างใกล้ชิด ซึ่งชาวบ้านทราบไม่ได้ตื่นตระหนก และมีความเชื่อมั่น เพราะเจ้าหน้าที่ไม่ได้ไปไหน มีการเปลี่ยนแค่หน่วยที่อยู่ระยะหลังจากหน้าแนวชายแดนเท่านั้น ซึ่งไม่กระทบอะไรค่ะ ล่าสุดค่ะ เพจจ่าไอ้ทัพฟ้ายังคงโพสต์ข้อความนะคะ โดยระบุว่าฟังไว้นะพวกเขมร ถึงแม้รัฐบาลจะเซ็นสัญญาอะไรก็ตามกับพวกมึง แต่พวกกูเฝ้าจับตาพวกมึงอยู่ตลอดเวลา วันใดที่ยิงเข้ามาพวกมึงจะเจอจุดจบที่ไม่สวยงาม พี่น้องกูสูญเสียไป พวกกูเจ็บใจไม่เคยลืม ติดตรงคำว่าวินัย ไม่งั้นพวกมึงแหลกหมดแล้ว